ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อเจ้าทองเอกนะครับ เป็นไก่ลอยสามโลหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นพม่าชนเชิงนะครับ ลอยสามโลหนึ่งเลยนะครับฝากติดตามตัวนี้ด้วยนะครับ ใครหาพม่าชนเชิงที่รอเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ทองเอกนะครับ ใครอยากได้ไปเล่นนะครับ ทักได้นะครับทักข้อความได้นะครับ ไก่หนุ่มพร้อมไล่สองยกสามยกนะครับ ตัวนี้
เชิงเป็นยังไง
นะครับ เป็นไก่เป็นไก่สไตล์หน้างอนนะครับ ชนได้ทั้งสองเชิงนะครับ จะชอบไก่เชิงมากที่สุดนะครับ ตัวนี้ จะเป็นไก่บิดนะครับ ยืนบิดนะครับ เป็นไก่เลี้ยวนะครับ เป็นไก่แพ้ตีข้อหัวนะครับ
เปิดที่พารา
ตัวนี้เปิดที่สีเทานะครับ ตัวนี้เปิดที่สีเทานะครับ เป็นไก่นมนะครับ นุ่มๆเลยดูปีกนะครับ ปีกเต็มนะครับ ทุกเส้นนะครับ ปีกยังไม่หักเลยนะพี่นะ ตัวนี้นะครับ นุ่มๆเลยนะครับ นุ่มมากนะครับ ดูตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ
โอ โอเคครับรอดูอีกตัวนะครับ